สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมกร อันนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมกรเนี่ยมีจำนวนที่เยอะมากเลยนะครับ นับไม่ได้นับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับในศาสตร์การทำนายศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่จะทำนายคนจำนวนหมู่มากได้ถูกต้องตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถูกต้องกับทุกๆคนเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองจึงแนะนำว่าอยากให้ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ฟังคำพยากรณ์นะครับ แล้วก็นำมาหาข้อวิเคราะห์ให้กับดวงของตัวเองจากนักพยากรณ์ท่านอื่นด้วยก็ดีจากศาสตร์อื่นด้วยก็ดีนะครับ ยิ่งฟังเยอะยิ่งรู้เยอะนะครับ ข้อในการที่จะพินิจพิจารณาเปรียบเทียบนะครับ วางแผนวางหมากชีวิตให้กับตัวเองในอนาคตอันใกล้จะได้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น และมันคือประโยชน์สูงสุดที่คุณจะได้จากการพยากรณ์ อย่านำไปงมงาย อย่านำไปยึดติด อย่านำไปยึดถือนะครับ ฟังอย่างมีสติและใช้เหตุผล สำหรับชาวลัคนาราศีมกร ก่อนเริ่มกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อหมอนะครับ กด subscribe นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ลองเช็คดูครับ ตรงข้างด้านปุ่ม subscribe นะครับ จะมีรูปกระดิ่งสีเทาๆนะครับ กดดูนิดนึงครับ แล้วก็ปรับให้เลือกเป็นช่องด้านบนสุดนะครับ พ่อหมอเองก็มีคลิปพยากรณ์ทั้งรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งจะออก ให้ได้ชมนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์ เวลาประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แล้วก็จะมีรายเดือนแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะออกโดยประมาณสักช่วงกลางเดือนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มในเดือนถัดไปนะ แล้วก็อาจจะมีในคลิปพยากรณ์พิเศษตามแต่โอกาสบ้างนะครับปรับไว้แจ้งเตือนทุกการเชื่ออ่าทุกการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างกับคนที่คุณรักและห่วงใย อย่างน้อยฟังร่วมกันนะครับ แล้วก็ นำมาพูดคุยเนาะว่าตรงไม่ตรงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างนะ ลัคนาราศีมกร ไพ่อิทธิพลโดยรวมในเดือนมีนาคมครับก็ได้มาเป็นไพ่ The Tower นะครับ ไพ่ The Tower เป็นไพ่ที่ผมถือว่าเป็นไพ่แรงสำหรับตัวผมเอง แล้วก็นักพยากรณ์ทั่วๆไปก็ถือว่าเป็นไพ่แรง นะครับ แต่ไอความแรงความพังพินาศ ความฉับพลันตรงนี้มันมีเหตุมีผลของมันนะ ไม่ใช่อยู่ๆมันก็จะพังหรือมันก็จะทลายนะครับ สิ่งที่ทำให้ The Tower มันพังทลายได้ มันเป็นเพราะความเชื่อมั่น ในตนเอง โดยปราศจากพื้นฐานที่มั่นคงหรือปราศจากสิ่งใดที่รับรอง The Tower อารมณ์ก็เหมือนแบบ เราอยากสร้างตึกอะเราก็สร้างโดยที่ไม่ได้ปรึกษาวิศวกรไม่ได้ดูออกแบบหรืออะไรก็ตามแต่ การคำนวณเรื่องของน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยครับมันพื้นฐานมันมั่นคงอะต่อให้ต่อสูงไปเท่าไหร่ก็ตามแต่โอกาสที่พังทลายหรือล้มมันก็มี และ The Tower เรื่องเล่ามันคือหอคอยนี้นะครับ คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยอยากที่จะทัดเทียม กับพระเจ้าเพราะเมื่อมนุษย์สามารถใช้ไฟได้แล้วนะครับก็ ก่อร่างสร้างสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก่อนไฟกว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องรอฟ้าผ่า แต่พอเมื่อมนุษย์เริ่ม ผลิตไฟเองได้เริ่มคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าอะไรแบบนั้นนะครับพระเจ้าก็เลยอ่ะ sample สายฟ้าหนึ่งสายเปี้ยงเรียบร้อยตึกพังนะครับถล่มทลาย นั่นแหละสาเหตุมาจากความเย่อหยิ่งของเราอัตราที่เราใช้ในทางผิดความเชื่อมั่นของตัวเองในสิ่งที่ผิด เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น สำหรับลัคนาราศีมกรหากรู้ว่าตนมีบางสิ่งบางอย่างคล้ายคลึงกับสิ่งนี้อยู่หยุดครับ ชะลอความคิดและไตร่ตรองให้ดีแล้ว พยายามหาสิ่งอื่นๆมาส่งเสริมเพิ่มเติมให้พื้นฐานเราดีมากยิ่งขึ้นในสิ่งสิ่งนั้น มองด้วยเขาเรียกว่ามองด้วยความเห็นที่ถูกที่ชอบ นะครับไม่ใช่ชอบตัวเองชอบนะแต่ว่าชอบโดยหลักการชอบโดยพื้นฐานมาตรฐานโดยทั่วๆไป นะอันนี้คือต้องบอกว่าลัคนาราศีมกร สำหรับ channel ผมเป็นโทนของการเตือนสติ นะครับ channel อื่นหรือศาสตร์อื่นอาจจะบอกว่าดีก็ได้ก็ ฟังประกอบควบคู่ไปแล้วกันเนาะทุกสิ่งมีสองด้านนะครับมีร้ายในดีมีดีในเสียเป็นแบบนั้นไปก็ฟังไว้แล้วกันเนาะนะครับโอเคสำหรับเรื่องของการงานครับ เรื่องการงานในเดือนมีนาคมผมมองว่าตัวของชาวลัคนาราศีมกร ความสามารถศักยภาพในการทำงานมีสูงมากๆนะครับใน Magician ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีงานนะครับหลากหลายให้คุณได้ทำได้คุณได้ไปใช้เวลาร่วมกับมัน แต่การงานตรงส่วนนั้นอาจจะเป็นงานที่ ยังไงล่ะ เอ่อถ้างานเนี่ยไม่ยากจริงนะครับไม่ยากจริงไม่อะไรจริงไม่ถึงมือคุณเพราะนั้นมันต้องเป็นงานที่แบบว่า เหมือนอารมณ์ Mission Impossible นะครับ <laughs> ประมาณนั้นอ่าเพราะฉะนั้นได้รับงานที่แปลกใหม่พิเศษงานใหญ่ๆ แต่ก็จะเป็นในเรื่องของว่าอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าดูแลในระดับขั้นต้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเริ่มติดต่อในการประสานงานในการตั้งต้นโครงการเป็นแบบนั้นเพราะว่าคุณมีความสามารถในเดือนนี้นะ เก่งฉลาดเป็นพิเศษประสานสิบทิศเป็นแบบนั้นแต่ ให้เรามาระวังว่าสิ่งที่คุณทำไปณตรงนั้นเนี่ย ด้วยว่ามันอาจจะมีหลายสิ่งให้รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ มันอาจจะเกิด ข้อผิดพลาดนะครับ ความประมาทอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันเลยส่งผลให้เรื่องของการงานเนี่ยต่อให้ทุ่มเทมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ทุ่มสุดตัวทำเต็มที่ แต่ ด้วยความเผลอเลอ human error เนาะ มันอาจจะเกิดสามดาบ คือมันอาจจะเป็นไปได้เป็นดั่งใจ และอาจจะเป็นกลายเป็นว่า ผลกระทบ ในเชิงร้ายก็กลับมาหาตัวคุณ คุณจะต้องเหนื่อยหนักเป็นพิเศษ เพื่อจะทำให้สิ่งนั้นเพื่อมาแก้งานนะครับ การทำงานกับการแก้งานมันต่างกัน การแก้งานจะค่อนข้างเหนื่อยมากกว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น นอกจากความสามารถที่คุณมีแล้วก็ขอให้เพิ่มเติมเรื่องของความละเอียดรอบคอบเข้าไปด้วยนะ สำหรับเรื่องของการเงินครับได้มาเป็นแปดไม้เป็น The Hangman แล้วก็เป็น Page of Cups ในเดือนนี้นะครับ การเงินอาจจะมีข้อติดขัดฝืดเคืองอยู่บ้างนะครับ The Hangman เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเหมือนมีเขาเรียกว่ามันมันไม่ได้มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีเงินอะไรบางอย่างที่ มันควรที่จะได้นะครับ แต่มันติดเหตุขัดข้องบางสิ่งบางอย่างทำให้เงินตรงส่วนนั้นน่ะ ยังไม่ได้รับในช่วงของเดือนมีนาคม แล้วคุณเองก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร ความคาดหวังว่ามันควรที่จะมาได้แล้วนะครับคุณคุณแต่อาจจะเลื่อนออกไปนะครับ สมมุตินะสมมุติสมมุติซึ่งซึ่งไม่น่าจริงหรอกแต่แบบเป็นเงินตกเบิกเงินอะไรก็ตามแต่แบบนี้ครับ ประมาณนี้นะก็ลองลองสังเกตดูนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของเงินใช้สติให้มากนะครับไพ่ The Hangman เป็นไพ่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นไพ่ที่แรงอันดับหนึ่ง The Tower เป็นแรงอันดับสอง นะครับ โดยส่วนตัวนะ แต่ถ้าเป็นนักพยากรณ์ท่านอื่นเขาก็จะให้ลำดับที่แตกต่างกันไปนะ โอเคนะครับ ก็ใช้สติแล้วก็พยายามเขาเรียกว่ามองมุมใหม่ในการใช้เงิน บางทีบางครั้งเราใช้เงินกับสิ่งสิ่งนี้เราคิดว่ามันคือความจำเป็นของชีวิตเราจริงๆที่จะต้องมีต้องใช้สิ่งนั้น แต่ถ้าเรามองมุมกลับแล้วสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เราแค่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสมมติ นะครับ สมมติก็คือว่าอย่างบางคนอย่างตัวผมเองนะครับ ผมจะชอบทานน้ำอัดลมเป็นพิเศษแล้วก็คิดว่าเฮ้ยฉันต้องกินทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะว่าฉันจำเป็นเพราะไม่กินแล้วร่างกายไม่สดชื่นเลยก็ตามแต่ แต่ถ้าเรามองย้อนจริงๆร่างกายคนเรามันต้องการแค่ของเหลวก็คือน้ำบริสุทธิ์หนึ่งแก้วเอ้ยน้ำบริสุทธิ์น้ำธรรมดาเนี่ยไม่ใช่น้ำอัดลม อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับ มองอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย หาว่าอะไรที่มันจำเป็นกับสิ่งที่เราต้องการ มองแยกให้ออกจริงๆแล้วผมเชื่อว่ามันจะทำให้เรื่องของการเงินในของเดือนนี้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ Page of Cup นะครับไหนๆก็เจอเรื่องแย่ๆมาแล้วก็ Page of Cup มันเป็นไพ่ของเซอร์ไพรส์นะครับมีอะไรบางอย่างเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเล็กๆน้อยๆนะลัคนาราศีมกร ก็อาจจะเป็นกำลังใจอะไรบางอย่างได้เนาะนะครับก็ เกณฑ์การจะได้มาก็อาจจะมาจากผู้ชายนะครับอายุอ่อนกว่าคุณหรือดูอ่อนกว่าคุณเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ลักษณะการพูดจาน่ารักนะครับแล้วก็ดูแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูแล้วดูละมุนเนี่ยอืมนะก็ลองเลือกเสี่ยงดวงกับคนคนนี้ดูอาจจะ ได้บางสิ่งบางอย่างมากระตุ้น ให้เรามีกระแสคล่องมีเงินสะพัดมากขึ้นนะครับ เรื่องความรักนะได้มาเป็นเก้าไม้ได้มาเป็น King of Swords แล้วก็เป็น หกไม้ด้วยกัน นะครับ เรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่นิ่งๆไว้จะดีกว่า ถ้า ในช่วงของเดือนมีนาคมสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วเนาะก็ไม่ต้องไปหาเรื่องอะไรเขาครับแล้วก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่า พูดนิ่งนิ่งไว้ดีกว่าอ่าพูดไปมันก็เสียไปเปล่าๆนะครับไม่ต้องไปหาเรื่องไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปก่อวาทกรรมก่อสร้างกรรมด้วยการพูด เพราะว่าในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าความรักมันหยุดนิ่งอ่ะ แล้วต่างคนก็ต่างหา หาข้อที่จะฟันกันที่จะทำลายล้างกัน ถ้าใคร ใครใครทะเลาะก่อนใครอารมณ์ร้อนก่อนคนนั้นเสียคนนั้นแพ้เพราะฉะนั้นก็พยายามนะครับแล้วก็พยายาม ข่มเขาเรียกว่าข่มความ ขุ่น หมองข้องใจอ่ะแล้วก็ ด้วยว่ามันเป็นไฟแล้วก็เป็นลม มันยิ่งทำให้เกิดการเผาผลาญนะครับอ่าตามธาตุนะ แต่ความรักมันมีไฟอ่ะคุณ ไฟมันขึ้นแล้วมันมีลมโหมเข้ามาความรักมันจะอยู่ได้ไหมอ่ะมันอาจจะเป็นไฟของปรารถนาบางสิ่งบางอย่างได้ใช่แต่ความรักอ่ะมันก็ต้องอาศัยความเข้าใจ อาศัยมิตรไมตรีนั่นคือสัญลักษณ์ของธาตุน้ำ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับความรัก นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เอ่อแล้วก็ด้วยเก้าบวกหกเอ้ยเก้าบวกหกถูกแล้วนะครับเป็นสิบห้าได้มาเป็นไพ่ The Devil The Devil เป็นไพ่สัญลักษณ์ของชาวลัคนาราศีมกร ฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยตัวคุณเองจะค่อนข้างเอาแต่ใจมากๆเลยในเดือนนี้การเห็นคนรักเจ็บปวดหรือทรมานมันคือความสะใจของฉันนะครับนั่นคือเรื่องราวจากไพ่อะนะประมาณนั้นเพราะว่าเทพแพนเนี่ยเขาจับมนุษย์ชายหญิงมาจับทรมานนะครับให้แบบมีโซ่ล่ามอะไรแบบนั้นนะถ้าถ้าคนที่ดูไพ่เนาะก็จะนึกภาพออกว่า The Devil มีลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวลองหาในนี้สิ หานี่ไง The Devil เนี่ย The Devil เป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยเทพแพนนะครับ จับมนุษย์ชายหญิงมาล่ามโซ่นะครับ ดูหน้าตาเขาก็ไม่ได้โหยหาความอิสระอะไรนะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าก็กลางๆอ่ะนะครับ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่คนเนี้ย คนเนี้ยคือตัวคุณนะครับ ยิ้มกระหย่องนะครับ ชอบใจจับคนมาทรมานได้อะไรแบบนั้น อืม เพราะฉะนั้นนะครับ ค่อนข้างเอาแต่ใจ แล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตั้งเงื่อนไขมาเพื่อผูกมัดคนรักของคุณหรือความรักของคุณ ถ้ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำนะ โอเค ลัคนาราศีมกรนะครับ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ให้ด้วย สนใจดูส่วนตัวครับ description ด้านล่างนะ เอ่อ ทางติดต่อได้ทั้งสองช่องทาง ทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ Official นะครับ ลาไปก่อน ลาจริงๆแล้ว โชคดีนะ ชาวลัคนาราศีมกรนะครับ อะไรที่ อย่าเอาแต่ใจ เอาง่ายๆ พอเห็นไพ่แบบนี้ว่าสมมติว่าอย่าเอาแต่ใจ ขอให้ฟังคนอื่นบ้างเนาะ แล้วก็ เอ่อ พยายามเอาความคิดของคนอื่นน่ะมาปรับแก้ไขแล้วก็ขัด เขาเรียกว่าขัดเกลาตัวเองอ่ะ ให้มันเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้น โอเคครับ สวัสดีครับ